เอาละครับก็ยินดีต้อนรับกับนะครับวัยรุ่นทุกๆคนนะครับ วันนี้เนี่ย ผมนะครับได้ไปเจอนวัตกรรมหนึ่งในเกม Dead by Daylight มานะครับผมก็คือเป็นวิธีฝึกนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ยัง ไม่ช่ำไม่ชองเรื่องการมองหลังนะครับผมก็คือว่าเราจะแก้ปัญหาเวลารู้สึกว่าตัวเองจูกไม่ได้เลยนะครับมองหลังก็ยังไม่ค่อยได้ไม่รู้จะไปฝึกที่ไหนไปฝึกในเกมในแรงจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนหรือเปล่ากลัวแบบว่าเราไปเป็นภาระของเพื่อนหรือเปล่านะครับ นี่ครับวันนี้คือผมไปเจอนะครับว่าในเกมเนี่ยมีฟีเจอร์ที่สามารถให้เรานะครับกด ฝึกเล่นกับบอทได้นะครับผมซึ่งบอทเนี่ยผมบอกเลยว่า มีความโหดพอตัวนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ อย่างแรกเลยนะครับเราต้องออกมาหน้าเกมก่อนแล้วก็กดตรงนี้ครับเตรียมเริ่มครับผม แล้วก็ไปเลือกในหัวข้อนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็ต้องเล่นอันที่1อันที่2แล้วก็อันนี้นะครับฝึกเล่นกับบอทอันที่3นะครับและคือถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยเราก็จะไปเล่นเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอในเกมเลยดีกว่า let's go เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในด่านแล้วนะครับผม ด่านนี้คือทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับนี่คือแมตช์เล่นกับบอทนะจ๊ะ สังเกตทางด้านซ้ายเลยเพื่อนๆของเราก็จะมีเทคเพิร์ก แล้วก็เมกโทมุสแล้วก็คุณคอเดตนะครับ ไป คือตอนนี้ผมกระโดดเรียกฆาตกรอยู่ไม่รู้ว่าฆาตกรเนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่านะครับเพราะว่าฆาตกรเขาเป็นบอทแต่น่าจะมีแจ้งเตือนขึ้นแหละ ก็วิ่งไป วิ่งไป Let's see go เอาไว้ มองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาเดินไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ กำลังตอนนี้นะครับเราก็ใช้ จังหวะที่เราวิ่งสำรวจแมปเนี่ยนะครับมองว่าตรงไหนมันมีไม้บ้างนะครับผมก็วิ่งไปครับตรงนี้เป็นแมทเทพตรงนี้เป็นแมท LT อ่ะแล้วเห็นฆาตกรหัวดุมๆ อยู่ไกลๆไกลปูนแล้วรู้สึกเขาจะเห็นเราแล้วหรือเปล่าเอาละครับเริ่มการฝึกฝนครับวิ่งมองหลังครับ แมท LT แล้วก็3 2 1กระโดดชึบ แล้วยังไงดีตอนนั้นเล็งแล้วครับตอนนั้นมีไม้1แผ่นแล้วก็เป็นแมทเทพนะฮะ บอดข้ามตามอีกทีครับ ช็อตนี้ฮะไม่กระโดดตรงตัว L แต่มาโดดตรงตัว T ครับเป็นวงโค้งๆ แล้วตอนนี้ครับฉีกขึ้นฉีกไปแมทเทพฮะ โอ้เหมือนบอทเขารู้อะทุกคนดูดิผมบอกเลยโคตรน่าเอามาเล่นน่าเอามาฝึกครับสำหรับคนที่อยากจะฝึกมองหลังแล้วกลัวไปเป็นปัญหาของเพื่อนแล้วนะ พับไปก่อนฉีกมาเพราะว่าถ้าจะไปโดดทีน่าจะไม่ทัน วนไปครับ กระโดดหรือเปล่ากระโดด เหมือนว่าบอทจะโกรธหรือเปล่าแล้วเพื่อนเหยียบแถบไป นี่ครับ กระโดดไปก่อนแล้วไฟไม่มา เนี่ยทุกคนดูดิบอทเขาหลอกไฟด้วย เห็นไหม โอ้โห หลอกไฟหรือเปล่าวะ บอทเขาหลอกไฟครับทุกคนพับไปก่อนฮะ1,000เนี่ยแล้วดูบอทเขาไม่มีเหยียบไม้ด้วยนะ เขาแบบว่าเขารู้อะว่าถ้าเหยียบจะเสียเวลาเขาก็เลยกลับมาไล่เราทางนี้ครับแต่คืออะไร ผมแบบโคตรเอาฉีกครับผมตรงนี้มีแบททึบนะครับ วนดีหรือเปล่าตัดสินใจก่อนดูระยะครับ วนดีฮะรออะไรแต่รู้สึกว่าบัตรลัดจะขึ้นหรือเปล่าจะทันไหมพับโอเคทันอยู่ตอนนี้ดูนะครับว่าเขาจะเหยียบไม้หรือเปล่าเขาเหยียบเราก็ฉีกครับ ฉีกไปเรื่อยเอาโหบอกเลยจุกคนเดียวไป3เครื่องจุกก็บอทน่ะทุกคน ตรงนี้ผมพลาดนะครับถ้าบอทเขาขึ้นเนินมาเนี่ยผมน่าจะแตกแต่ตอนนี้โดดทันหรือเปล่าทันอึ๊บโอเค บอทเราข้ามครับบัตรลัดน่าจะ2 ถึง 3แล้วก็มองหลังแล้วกระโดด ไปครับฉีกไปแมททึบ พับเลยละกันหมับเข้าห้อยโอ้โหคอมโบครับทุกคน กระโดดไป จังหวะนี้ มองหน้ามองหลังไว้ก่อนบอดข้ามกลับหรือเปล่าเอาเขาข้ามกลับด้วยทุกคนผมก็ฉีกไปบ้านฟ้าดีครับ ไปแล้วจุน วนครับวนดีๆครับฝึกมองหลังครับ กระโดดครับหมับเข้าให้ รอบนี้กั้นหน้าต่างแล้วครับยังไงก็ต้องพับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบัตรลัดน่าจะ3แล้ว พับได้สตันไป1ทีบอดบอกเลยยัดทุกแผ่น แต่ถ้าเรากะจังหวะดีๆนะครับทุกคนเราก็จะสามารถที่จะวนได้หลายรอบอยู่อ่ะช็อตนี้ บอทเขาดักเป็นไงครับ บอกเลย IQ ประมาณ800กว่า ดูดิ เหมือนเขารู้อะว่าผมจะโดดอะ แล้วเขาก็ดักมาเลยอะทุกคนจากที่เขาวิ่งตามมาตรงนั้นถูกปะ ไม่เป็นไรครับนี่เห็นไหม เพื่อนโคตรเป็นงาน คือแบบ แอบแอบย่องย่องแล้วก็ซ่อมอะเป็นไง เนี่ยเห็นไหมยกมือเรียก ยกมือครับ ยกมือเป็นสัญญาณครับไล่สังเกตดีๆว่า มีเพื่อนเราอะน่าจะเป็นเมกหรือเปล่าวิ่งมาแล้วฮะ ยังไงดีคุณเมก คุณเมกเร็วคุณเมก อย่าปล่อยตกเฟสนะครับ กดเสี่ยงหลบหนี มาเร็วคุณเมก บอกเลยว่าไงเพื่อนก็ช่วยเราได้ 100% ครับ อ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ย คุณเมก ไม่เป็นไรครับ กวนหรือเปล่าไม่ปล่อยตกเฟสหรือเปล่า เดี๋ยวก็มาช่วยแล้วแหละอันนี้หยอกล้อกันเฉยๆ คุณเมก งงไม่ใช่แล้วแหละ ไม่ เป็นยังไงกันบ้างครับวัยรุ่นผมรู้สึกว่าบอทเนี่ย ก็ pattern แบบเดิมๆนะครับแต่คือ จุดประสงค์ที่เรามาเล่นอันนี้คือเราฝึกวิ่งวนใช่ไหมครับแล้วก็ฝึกวิ่งมองหลัง ใครชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ।